ไหนเหวี่ยงไง
ไม่ก็อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของเราก็พอความดีดความอะไรเงี้ยจะเป็นเขา
น้องเงียบแหละเขาพูดมากแปลว่าคุณรักผมอ่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับเนสศิลภพครับ
ใช่พอพูดพูดว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับเจมส์สุภาพมงคลวงศ์วิสุทธ์ครับ
ครับ
ตัวแทนจากเรื่อง
อ่าจากเรื่องพิเศษคนกลางกับหยาดอานนท์ครับผม
ที่เจดคนกลางและก็อย่าเล่นกับอนนท์ครับผม
ด้วยความที่ชื่อเรื่องคืออย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหมเลยอยากรู้ว่าอารมณ์ไหนที่อย่าเล่นกับเราสองคน
อ่า อย่าเล่นใช่ไหมครับ
ที่อย่า
อย่า
ห้าม
เล่น
เล่น
เล่นห้าม
ใช่ไหมครับ
เออห้ามเล่น
เล่น ก็
ก็อ่ะพี่ก่อน
คือคุณอานนท์อ่ะเขาจะเป็นอารมณ์แบบเหวี่ยงเวียงครับก็อย่าไปปั่นประสาทเขานะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหวี่ยงแบบไหนเหวี่ยงไง
ก็ไม่ปกติเป็นคนดี
เนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาเป็นคนเหวี่ยงเนี่ย
เขาถามคุณว่าแบบมันมีอะไรที่คุณอย่าเล่นกันกับคุณ
ก็คือแบบอย่าอย่าไปเหวี่ยงอานนท์ไงเพราะว่าเหมือนกับคือแต่เล่นกับคิงได้นะครับผมเพราะว่าคิงเป็นคนน่ารักใจดีครับ
อ๋อ
friendly ไงเอ้าผมเป็นคน friendly
นั่นแหละครับ
อ่าเอาแล้วสำหรับคุณอะทำไมถึงอยากเล่นกับอานนท์
ครับผมก็จริงๆก็ตัวถ้าเผื่ออะไรที่มาอย่าเล่นกันกับเราใช่ไหมครับก็อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของเราก็พอก็อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของเราก็พอครับใช
อืม อ่าแล้วคิงเล่นได้ปะ
่ ไม่ได้
คิงไม่ได้แต่พี่เนทได้เอาไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เพราะคิงเป็นคน ไม่ได้เหมือนกันเพราะคิงกับพี่เน็ตก็คือคนคนเดียวกันแหละจริง
ไม่ใช่พี่เนทพี่เนทเป็นคนเรียบร้อยกว่าคิงอีกนะอืมแล้วคุณก็คืออานนท์
ๆไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมก็เป็นเจมส์นั้นก็เอื้ออะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่า อ๋อ ครับ
เออตามนั้น
ตามนั้นครับพี่ตามนั้น
ตามนั้นตามนั้นฮะ
เอออะไรอย่างสองคนอ่ะถ้าสมมติแบบวัดกันอย่างเงี้ยใครเป็นที่สุดในด้านอารมณ์ไหนมากกว่ากัน
อ่า
ใครที่สุดในด้านอาใน
เอาอันแรก
ในด้านอารมณ์ไหนเหรอครับ อ่าถ้าความ
อ่า
alert
อืม
ความแบบความแบบว่าความดีดความอะไรเงี้ยจะเป็นเขา
อ่า
ใช่ถ้าวันไหนที่เขาดีดนะเขาจะดีดตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยแล้วพอเขาดีดเสร็จเขาจะมาบอกว่าเหนื่อยเขาใช่เขารู้อย่างเงี้ยเหนื่อยว่ะอะไรเงี้ย
ไม่พี่เขาจะผมคือผมเป็นคนแบบเนี้ยแต่ว่าสมมุติถ้าวันไหนผมนิ่งเขาก็ถามแล้วเป็นไรอ่ะ
อืม อืม เออ
คือผมก็เลยเอ้า
ใช่
ลองผมเอาผมก็เลยดีดดีดทั้งวันอย่างเงี้ยสมมติถ้าผมไม่ดีดเขาจะมีคนมาถามแล้วว่าเอ้ยเน็ตโอเคหรือเปล่าเป็นไงหรือเปล่าเออผมก็โอเคงั้นกลับมาเป็นดีดเหมือนเดิมก็ได้ครับเออ
ถามใช่ <laughs> เน็ต อ่าใช่ครับผม
ใช่แต่ของเจมส์เขาก็จะเป็นคือเจมส์อะครับเป็นแต่ก่อนครับไม่แต่ก่อนเจมส์ปกติถ้าเน็ตอะเป็นคนเงียบๆใช่ไหมเจมส์เขาจะเหมือนกับเป็นคนพูดเป็นค่นชวนคุยนู่นนี่นั่นแต่ตอนเนี้ยน้องเงียบแล้วเขาพูดมากพูดมากครับผม
อืม ใช ใช่พอพูดพูด <laughs> ไม่ไงก็แบบปรับปรับเป็นแบบใช่ใช่ปรับปรับกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าปรับปรับกัน ใช่ครับผม
มันมีสาเหตุไหมของการที่คนหนึงพูดมากขึ้นคนหนึงพูดน้อยลง
จริงๆเจมว่าน่าจะเป็นกับการที่เราเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอ่าอะไรเงี้ยใช่ครับผมแบบว่าเขาเป็นตัวของตัวเขามากขึ้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้นแล้วเราก็ต้องแบบปรับตัวของเราด้วยเพราะไม่ไม่งั้นถ้าถ้าเผื่อแบบมันมากขึ้นทั้งหมดอ่ะ
อืมใช่ใช่ อืม อืม
มันจะพังใช่สำหรับเจมนะเจมก็เลยแบบอะไรอย่างงี้ครับ
อืมแต่ถ้าเจมส์อยากพูดพี่ก็จะเงียบให้ได้นะ
เออนั่นแหละมันก็ต้องแบบมันก็แล้วแต่จังหวะอะไรเงี้ยใช
อ่าแล้วแต่จังหวะใช่
่
หึ
เรื่องที่คุยกันอะไรอย่าง
อ่า
เรื่องที่คุยกันนะครับก็
ก็
อ่ะเรื่องเอางี้ก่อนเรื่องเรื่องไหนที่เน็ตจะพูดมากเรื่องเรื่องไหนที่เจมส์จะพูดมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
รู้เลย ถ้าเผื่อเรื่องจะพูดมากอ๋อจริงๆพี่เน็ตจะมีหลายๆเรื่องเยอะ
อืม
มากๆแบบอย่างเช่นเรื่องแซวเรื่องแบบเรื่องแซวคนนู้นเรื่องแซวคนนี้แต่พี่พี่เน็ตจะชอบพูดอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับการแบบดวงอะไรอย่างนี้
อ่าครับ
ใช่
อืมผมดูดวงไงไม่แต่ผมเป็นคนที่แบบคือเนทอะเป็นคนสาย
ดวงใช่ใช่
entertain พี่คือเหมือนกับเราอ่ะคือเราไม่ชอบให้ใครแบบสมมติเจมไม่มีเหมือนกับเพิ่งมาคนเดียวใช่ไหมเราก็เหมือนกับสายแบบเอ้ย สาย entertain ว่าแบบเอ้ยเราชวนคุยเขาชวนเขาคุยนะแบบกลัวเขาเบื่ออย่างงี้เราก็เหมือนกับชวนเขาคุยไปเรื่อยๆอย่างงี้แต่เขาจะเป็นสายนิ่งๆแต่ตอนแรกๆเขาเป็นคนสายแบบตอนแรกๆเขาเป็นคนสายแบบพูดเยอะมากเลยนะแบบชวนคุยนู่นนี่นั่นแต่พอพออยู่ไปอยู่มาคือนี่กลับเป็นคนแบบพูดมาก
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับผม
นั่นแหละมันมันก็คือการปรับ <laughs> ใช่
อืมใช่การปรับ
ใช่ครับประมาณนั้น
เออแล้วก็มาเจอกันตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ใช่ครับผมให้มันเจอกันตรงกลางดีกว่า
งั้นอยู่กับผมไม่มีเบื่อไง
ใช่
อืมอ่ะ
เพราะว่านอนไม่ได้เลย
ใช่ปลุกอย่างเดียวตื่นตื่นมาคุยก่อนมาคุยก่อน
<laughs>
<laughs> เหงาเหงา
อ่ะแล้วเราสองคนใครเป็นไอ้เต้าขี้งอนอย่างเงี้ย
ไอ้เต้า
ไอ้เต้าขี้งอน
โห
ขี้งอนเหรอ
เออ
จริงๆก็ มันก็มีทั้งขี้งอนด้วยทั้งขี้น้อยใจด้วยจริงจริงๆเราสองสองคนก็แบบเคยมีงอนกันบ้างเคยมีแบบ
อ่า ไม่เห็นเลยคุณเจไม่เคยเห็นงอนผมเลยมีแต่ผมอะ
เคยมีมาน้อยใจกันมาบ้าง
ผมอะไม่ได้งอนแต่ผมผมเป็นคนที่น้อยใจ
ใช่ครับ
ใช่เพราะคือแบบคือถ้าใครสำคัญผมจะขี้ยิ่งขี้น้อยใจไงพี่ใช่แต่คนเนี้ยเขาไม่ไม่งอนอะไรเลยอืม
ใช่ ใช่ เพราะว่าแบบเราแบบคือเหมือนกับเราจัดจัดการอารมณ์กับตัวเองได้คือรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่อยากเป็นคนแบบว่างี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนแบบมีเหตุผลอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า คือเขาว่าผมงี่เง่าอยู่ตอนนี้เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่มันแล้วแต่คนอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่คน
แล้วเขางอไหมถ้าเรางอนอ่ะ
ประมาณ
ไม่ครับ
ไม่งอดิ
ง้อตอนไหน
งอ
ง้อแต่แบบง้อแต่ผมก็หายเร็วคือพี่ผมด้วยความที่ปกติแล้วเนทเป็นคนที่แบบโกรธง่ายหายเร็วใช่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยรู้หรอกผมก็อืม
ใช่เขาเป็นคนที่แบบโกรธ ใช่ ใช่ ใช่บ๊อบแบบว่าประมาณที่โกรธวิหนึ่ง
เออ
ใช่หายก็วิหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ก็เขาไม่ง้อเพราะจะให้ผมโกรธทั้งวันมันก็ไม่ใช่เรื่องไงเออผมก็อ่าอ่าดีก็ได้วะอย่างนี้
เออ ก็ feel like ประมาณนั้นใช่ครับ
ใช่ครับผม
งอนเองหายเองจบ
ใช่งอนเองหายเองเลยพี่
<laughs> ใช่ครับ
เออแล้วแล้วเราล่ะเคยมี moment ที่เขางอนเราบ้างปะ
มีมี
มีสักครั้งไหม
มี
มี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 
มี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 
มีครับแต่ว่าถามว่างอนงอนผมก็รู้สึกผิดนะเอาจริงคือเนทเป็นคนที่ขี้แกล้งด้วยไงเออพอเขางอนจริงเราก็แบบเอ้ยรู้สึกแย่อย่างเงี้ยเราก็
อ่า
ใช่
เออเราก็รู้สึกแย่อะ
จะหยุดไม่ได้นะใช่ไหมถ้าจะแกล้งเขา
หยุดไม่ได้เขาเขา ไม่ <laughs> คือเขาอะไม่หายเร็วไงเขาก็แบบเออผมก็แบบผมก็เป็นสายที่แบบถามถามตลอดแต่เขาก็แบบก็ตอนมีครั้งหนึ่งเขางอนผม โทรไปตั้งสามหลายสายสิบสิบกว่าสายอะสิบกว่าสายเขาก็ไม่รับสายผมอย่างเงี้ยเออ
สิบสองสิบสองสิบสอง ไม่ไงคือแบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเวลาแบบว่าถ้าบทเวลาเราโกรธหรือว่าเวลาเราแบบงอนอะไรเงี้ยเราจะไม่อยากคุยกันกับใครเพราะว่าเรากลัวว่าคำพูดเรานะตอนนั้นอ่ะมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเลือกที่จะจัดการอารมณ์กับตัวเองก่อนแล้วค่อยแบบเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะแบบเราไม่อยากแบบจะเอาแบบความโกรธหรือว่าแบบถ้อยคำที่ไม่ดีอะไปลงกับอีกคนคนหนึ่งที่เรารักอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม อ๋ออ้าวแปลว่าคุณรักผมอ่ะนี่
แปลว่าคุณรักผมอะดิ
ไอ้ยเกลียดแล้วตอนนี้พูดเล่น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 
เอาเกลียดแล้วเหรอ อ๋อ
เอออ่ะสุดท้ายอยากรู้ว่าไอ้เต้าคนไหนสายเต้าแบบสุดแสนจะอบอุ่น
ครับ
อ่า
สายดูแล take care อะไรอย่างนี้
อ่าถ้าเบิกอบอบอุ่นก็จะเป็นพี่พี่เนทครับจริงๆก็
อ่า
เห็นจริงๆเห็นเขาเป็นคนแบบเนี้ยเขาก็แบบเป็นเป็นคนที่แบบคอยใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาจะชอบ take care ให้เราเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ของของเจมส์ก็จะเอ้ยเดี๋ยวให้พี่พูดเกี่ยวกับของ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 เจมส์ดีกว่าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่จะไม่ได้ตอบไงเออ
อืม อ่ะ อ๋อ ไม่แต่ของเจมส์ผมก็เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าวันเกิดปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าคือเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ของขวัญอะไรจากน้องเลยนะเพราะเราก็แบบคือจริงๆน้องมาวันเกิดก็ดีใจแล้วเออ แต่ทีนี้น้องก็มีของขวัญให้อย่างงี้เป็นโมเดลอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาตรงไม่เคยมีใครซื้อโมเดลให้เน็ตเลยขนาดนั้นนะ แล้วเป็นปีแรกที่เราได้จากน้องเขาด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนั้นด้วยแล้วก็เค้กก็เหมือนกันครับเพราะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราได้จากน้องเขาเราก็รู้สึกแบบเออน้องเขาก็น่ารักตรงนั้นใช่ครับผมก็ปีหน้าก็ไม่คาดหวังหรอกนะ
ครับครับ อืม
ไม่เลยไม่เลย
อืม โดนกดดัน
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
อาจจะต้องตัวใหญ่กว่าเดิมอะไรเนาะ
ละหนึ่ง โอ้โห
ไม่ไม่คือจริงๆจริงๆอ่ะเอาอะไรก็ได้ที่เขาเต็มใจให้เราก็เหมือนกับอืมถ้าเขาเต็มใจให้ทำแค่ลูกแก้วลูกเดียวก็ได้แล้วพี่
ต้องต้องแต่งเป็นคอสเพลย์แล้วงั้นอะ
พูดแล้วนะ
พูดเหรอโอเคครับประมาณ
<laughs> ครับผม
โอเคงั้นฝากให้แฟนๆรอติดตามเราหน่อย
นั้น
อ่า
ว่าเป็นยังไงบ้างซีรีส์เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมก็ตอนนี้ก็ฝากติดตามเรื่องพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับก็กำลังทำการเวิร์กช็อปแล้วก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็เซียนสับรางนะครับทาง วี ที วี นะครับผมก็เป็นผลงานชิ้นแรกของพวกเราที่คู่กันด้วยครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพลงของค่ายเหมือนเดิมครับก็หากเธอเคยรักใครนะครับก็สามารถ search ขึ้นได้เลยใน YouTube นะครับหรือว่าในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆก็
อืม
มีแล้วครับตอนนี้
ครับ
แล้วมีแบบว่าเหตุผลหนึ่งข้อที่ห้ามพลาดอย่าเล่นกับอนลไหม
ก็ถ้าอยากรู้ว่าชีวิตของวัยทำงานแล้วก็ Friends with Benefits เป็นยังไงก็ลองติดตามนะครับเพราะเรื่องนี้ก็เข้มข้นมากๆเลยครับ
อืม ใช่แล้วก็ แน่นอนนะครับ เอ็น ซี น่าจะดุเดือดแน่นอน <laughs> เพราะว่าผู้จัดการก็ขู่อะไรแล้วเนาะเออเขาแบบเตรียมตัวนะเน็ตเจมอย่างงี้พวกเราก็เลยก็พวกเราก็เลยต้องออกกำลังกายตลอดครับผมเพื่อที่จะแบบพร้อมเสมอครับผมใช่ครับผม
โอ้ย
เฮ้ยโอ้พี่พี่น้องเขาพร้อมจะตายเออเขาฟิตนะ
คุณ
เออ
ถอด
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเขาเป็นสายอ่อยนิดนึงแต่อ่อยแบบอ่อยแบบเบาๆแบบเอ้ยอะไรเขามายุ่งกับผมเองจริงๆไม่ใช่นี่
ไม่ไม่ ไม่
สายอ่อยเอ้ยแต่เอาตรงว่าพวกเราโดนพี่ๆเขาว่านะว่าแบบ
นั่นแหละ
คู่เนี้ยชอบอ่อยคนอื่น
ไม่จริงๆคือเราอยู่เฉยๆเลย
เออ ไม่จริงไม่จริงแบบคนนี้ก็ไปหาคนนี้ผมก็ไปหาอย่างเงี้ยไปไปแซวแซวรุ่นน้องพี่ๆในค่ายอย่างงี้ใช่ครับผม
ไม่ อย่าใส่แก ใช่ครับผม
โอเครอติดตามชมเนาะ
ได้ครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากนะครั
บ
บ